โอเคครับ วันนี้มารีวิวหูฟังดิสนีย์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ จริงๆได้มาหลายวันแล้วนะครับ แต่มันมีการทดสอบหลายส่วนนะครับ ก็เลย ต้องลองดูเพราะว่า ผมเคยรีวิวหูอีกอันหนึ่งแล้วไอ้ส่วนนั้นน่ะ มันผิดพลาดนิดนึง ก็เลยว่ามันเป็นเรื่องของแบตครับ เออ ก็เลยเนี่ยต้อง ทดลองหลายครั้งนิดนึงนะครับ โอเค เพราะว่า นะเดี๋ยวว่ากันเป็นขั้นตอนไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ขั้นแรกนะต้องบอกอย่างนี้ก่อน มันเป็นหูฟังดิสนีย์นะครับ ซึ่ง ที่ตัวกล่องมันเป็นหมีภูกับพิกเลตนะครับ แต่ เอ่อ วันนี้ไม่รู้มืดๆไปหรือเปล่านะครับกล้องเดี๋ยวก่อนนะ หาไฟสักหน่อย โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง สว่างขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ <laughs> มาเมื่อกี้มืดไปหน่อยนะครับ เนี่ยครับ เป็นหมีภูกับ พิกเลตนะครับ แล้วก็ มันเป็นดิสนีย์แต่อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นกล่องมานะ ต้องบอกก่อนเลย เป็น Toy Story แต่เป็นดิสนีย์แต่ผมก็ จริงๆมันต้องมีหลายลายอยู่นะครับ ไม่ได้มีลายนี้ลายเดียว เพราะไอ้ตัวนี้ก็มีหลายลายอยู่นะครับ อ่า ถามว่าผมเลือกซื้อยังไงต้องก่อนอธิบายกันก่อน มันเกิดเป็นเว็บที่ แล้วแต่จะซื้อเฉพาะหูครับ ประมาณร้อยแปดสิบไม่รวมส่งนะครับ พอมีปากกาขึ้นมานะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกราคาอีกนิดนึง พอมีไอ้กระเป๋าเนี่ยซึ่งผมไม่รู้ตอนแรกมันเป็นกระเป๋าอะไรนะ ผมแค่อยากจะลองดูนะครับ ก็เลยบวกเข้าไปเนี่ยผมจำไม่ผิดรวมหมดตรงเนี้ยอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะ ประมาณนี้ผมจำไม่ได้ละอยู่ประมาณเนี้ยสองร้อยห้าสิบ รวมส่งอะไรด้วยแล้วที่ผมเสียไปนะครับ ถ้ามีส่วนลดอะไรก็ใส่เข้าไปได้อยู่นะครับ ผมจำไม่ได้ละ ไม่กี่วันนี่แหละจำไม่ได้ว่ามันกี่ตังค์นะครับ เพราะว่ามันมีของอย่างอื่นมาส่งด้วยนะครับ ก็ เอ่ออยู่ประมาณนี้ แต่ราคาไม่เกินนี้แน่นอนครับ อ่า ซึ่งปากกาตัวเนี้ยตกก็ถ้าซื้อต่างหากเหมือนจะเป็นร้อยอยู่นะ ผมมีหลายอันแล้วนะ ที่ผมอยากรู้คือมันไม่ได้บอกว่าไอ้กล่องเป็นแบบไหน ซึ่งมันได้กล่องแบบนี้มานะครับ ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยกล่องกับปากกาเนี่ยไม่อยากได้นะครับ ซื้อแต่หูนะครับร้อยแปดสิบ ยังไม่ได้รวมราคาส่งนะครับ หาตัวส่งฟรีแล้วกันนะครับ อ่า งั้นเรามาเริ่มกันนะครับ มันเป็น earbud นะครับ ไม่มีจุกอยู่แล้วนะครับ แล้วกล่องข้างในมันก็แบบพื้นบ้านมากครับ ผมบอกเลย นี่เป็นพลาสติกธรรมดามาก แล้วก็มีสายชาร์จอยู่ข้างหลังนะครับ อ่า ปัญหาคือ โบชัวร์ครับมีแต่ภาษาจีนด้วยต้องต้องใช้ก็ต้องต้องแปลนะ ซึ่งผมไม่ใช้นะ อธิบายแบบนี้เลยนะครับ เอ่อ โอเค และนี่คือการรีวิวเฉพาะหูฟังตัวนี้นะ แล้วก็แค่ความคิดของผมแต่เพียงผู้เดียวนะ ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย แต่เป็นรุ่นเดียวกันมันอาจจะไม่ได้ให้เสียง แบบนี้ หรือให้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ผมอาจจะตาสวยได้ของไม่ดี แต่หรือมันอาจจะเป็นแบบนี้จริงๆ ก็แล้วแต่ตัดสินใจนะครับ ผมหวังว่ามันจะช่วยในการตัดสินใจของคุณได้นะครับ อ่ะ เริ่มจากตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องเนี่ยเป็นพลาสติกใสหนานะครับ แข็งแรงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ผมว่าไม่คิดว่าตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเล็กแบบนี้นะครับ คิดว่าใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ เอ่อเปิดฝาไม่ได้เชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ จริงๆเล็กกำลังดีนะอ่ะผมให้ดูแบบนี้นะครับไอ้เคสที่ได้มานะครับก็ใส่นะครับแล้วพื้นที่ก็เหลือๆนะครับเนี่ยครับ แล้วมันมีตัวเนี้ยตัวเนี้ยห้อยนะครับก็ อาจจะหาไอ้ตัวนี้แบบนี้ได้นะครับเอามาห้อยอ่ะผมทำให้ดูนะครับ ไหนๆก็สั่งเคสมาละอ่ะ เนี่ยครับห้อยอย่างนี้ก็เป็นตัวห้อยกระเป๋าห้อยอะไรได้แต่ให้ระวังนิดนึงนะระวังไอ้ซิปตัวนี้หักนะครับมันมันเหล็กนะครับแต่ห้อยเฉยๆน้ำหนักไม่มีไม่น่าหักนะครับหรือถ้าใครมีความสามารถด้านการเย็บนะครับ ก็ให้เย็บตรงผ้าตรงนี้ให้เป็นตัวคล้องแบบนี้ครับ เหมือนกระเป๋าผมเงี้ยอ่า ก็จะได้ไม่ต้องกลัวว่าซิปมันจะหล่นมันจะหักนะครับก็ ประมาณนึงเอาเอาหูมาก่อนนะ โอเค ระยะเชื่อมต่อของหูกับมือถือนะครับถือว่าอยู่ในระดับปกตินะครับคือสิบเมตรถึงสิบสองเมตรนะครับ สำหรับคนบางคนนะครับอ้าวปิดไม่ได้ช่างมัน มันอาจจะไม่พอดีกับเขานะอย่างผมอะผมเดินทำงานระยะห่างอยู่ประมาณสิบห้าเมตรจากมือถือนะครับถึงหรือมากกว่านั้นกำลังดีนะครับ สิบถึงสิบสองสำหรับผมอะอาจจะไม่เหมาะกับการทำงานแบบผมนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เอ่อตัวเนี้ย มัน นี่เป็นตัวที่สองนะครับที่เป็นหูฟังจากดิสนีย์ที่ผมลองทดลองนะครับซึ่ง เอ่อ ไม่ก่อนอันนี้ไม่นับไอ้นั่นนะไม่นับไอ้ แอล เค หนึ่งศูนย์ นะครับไอ้ที่มันเป็นเอ่อนับไหม ที่มันเป็น ไอรอนแมนเป็นอะไรนะเอาว่ากันทีหลังนะที่เป็นหมีภูแล้วกันตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ เนื่องจากมันไม่มีโหมด gaming นะครับแต่มันเป็น Android ห้าจุดสาม นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครหวังจะเอาไปเล่นเกมมันคงเล่นได้แต่ผมไม่ได้ลองให้นะเพราะมันไม่มีโหมด gaming ไม่ต้องทดสอบโหมดนะครับว่ามันใช้ได้จริงไหม แต่ค่า delay เนี่ยก็ผมว่าอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่ค่า delay จากมือถืออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับมัน มันแล้วแต่มือถือที่เราใช้แล้วแต่เน็ต แล้วแต่ระบบเซิร์ฟเวอร์นั้นๆแล้วแต่หลายๆส่วนนะครับ ดังนั้นถ้าถามผมอะถ้าคุณเล่นไม่ได้เอาแชมป์ เพราะว่าถ้าไม่ได้เอาแชมป์มือถือคุณอาจจะธรรมดาก็ได้นะแต่ถ้าคุณสามารถซื้อมือถือระดับ high-end ได้เลยอะผมคิดว่าคุณคงไม่ซื้อหูฟังสองร้อยหรอก นะครับ อ่าผมก็เลยคิดว่ามันเล่นได้แล้วกันนะครับ ถ้าว่าคุณจะเอาแชมป์ผมว่าคุณไม่ใช่หูฟังเออไม่ไม่ใช่หูฟังแบบนี้อยู่แล้วและคุณจะไม่ซื้อมือถือระดับธรรมดาด้วย นะครับ ซึ่งตรงนั้นจะไม่พูดถึงกันนะเพราะว่าจุดประสงค์ผมอยากรีวิวช่วงนี้คือหูฟังแบบราคาประหยัดนะครับ และที่มันใช้ได้นะครับอ่า ส่วนโหมด gaming ข้ามไปนะครับ เล่นได้แต่อาจจะใช้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่เล่นได้แต่อาจจะ มีค่า delay หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีก็มีน้อยแหละอ่ะ พอ ห้าจุดสาม นะครับแล้วก็ตัวไมค์ตัวไมค์เวลาพูดคุยโทรศัพท์ครับเนื่องจากผมทดลองแค่ไลน์ครั้งเดียวนะครับ วันนั้นก็ไลน์อาจจะเน็ตไม่ดีก็ได้แต่ว่าน้องเขาน้องที่รับประจำอ่ะที่ผมโทรหาประจำอ่ะครับ เขาบอกตัวนี้เสียงถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ อาจจะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะอยากจะคิดตัวอื่นจะไม่เป็นก็ได้นะครับ แต่ผมให้สังเกตว่าตัวนี้จากที่ผมได้มามันถือว่า พื้นๆถ้าเทียบกับ Monster หรือ เอ เว่ยที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ตัวสองตัวนั้นนะถือว่าไม่ดีกว่าเยอะนะครับ ถ้าเกิดเพราะว่าผมโทรหาคนคนเดียวกัน แต่ก็อาจจะด้วยวันนั้นนะไลน์มันเน็ตไม่ดีก็ได้ โอเคนะครับ ไม่แต่ผมขอการันตีไปว่าถือว่าธรรมดาแล้วกัน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับอธิบายแบบนี้ เรื่องเสียงต้องพูดกันนะครับ เพราะว่า เออแต่ว่าผมอยากให้ฟังอย่างนี้ อยากให้ฟังจนถึงสุดท้ายนะ เพราะว่าผมจะบอกว่าหูฟังที่ดีมันควรเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะดังนั้นเรามาว่าเรื่องเสียงก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องเสียงของมันนะครับ เรื่องด้วยเรทราคาแบบนี้ถามผมว่าเสียงแบบนี้ เสียงร้องกับเสียงดนตรีทั่วไปเนี่ย ถือว่าทำได้ดีนะ โดยเฉพาะอะคูสติกอะไรก็จะทำได้ดี ถามว่าทำไมอะคูสติกหรือว่าเสียงกีตาร์แค่แล้วร้องสดมันถึงทำได้ดี เพราะว่าอย่างนี้ตัวเนี้ยเบสมัน ต้องใช้คำว่าเฮ้ยเลยนะครับ เบสมัน มันไม่ได้ดังตึมตึมหรือตึบตึบ แต่มันเป็นบูมบูม บูมบูมแบบบนบนแล้วมันเหมือนเหมือนเคยได้ยินเสียงที่มันแบบจะทำให้หัวเรามึนๆได้ไหม แต่มันก็ไม่ถึงกับมึนขนาดนั้นแต่มันยังไปรบกวนเสียงร้องกับเสียงเครื่องดนตรีชนิดอื่น เหมือนจะไปกบเสียงแล้วมันจะบืนบืนแล้วไปกบเสียงเครื่องดนตรีชนิดอื่นกับเสียงร้อง นะครับ ซึ่งถ้าเป็นกีตาร์หรือว่าเป็น อะคูสติกแบบไม่มีเครื่องดนตรีชนิดอื่นน่ะ ที่มันจะทำให้มีเสียงเบสได้มันก็เลยไม่ได้มีผลนะครับแต่พออย่างเงี้ยนึกเอาคนบอกเอาวันนี้ผมอยากฟังอันนู้นฟังอันนี้ฟังเกาหลีฟังอะไรเงี้ย ถามว่าฟังได้ไหมฟังได้แต่เสียงเบสมันจะไปกวนๆยังไงไม่รู้สำหรับความคิดผมคนเดียวนะเพราะคนเรามันมีหูที่พูดตรงๆหูอ่ะ ที่ได้ยินไม่เหมือนกัน บางคนก็ใช้แบบไหนก็เหมือนกันหมดบางคนก็เออมีความละเอียดบ้างหรือบางคนกลางๆธรรมดาธรรมดาแบบผมอ่ะ ก็ทั่วๆไป นะครับแล้วก็บางคนเขามีการ มีพรสวรรค์เรียกอย่างนี้เลย หรือมีการฝึกฝนที่สามารถฟังและแยกได้ละเอียดเนี้ยอันนี้เราก็จะพูดกันยากนะครับอ่า แล้วก็ อธิบายแบบนี้มันเลยไปรบกวนเสียงอะ แต่ เป็นครั้งแรกนะที่ผมผมจำได้เลยเป็นครั้งแรกที่ผมแนะนำ ให้ใช้ แอปช่วยเพราะว่าอย่างนี้มันมีหูไม่เอาไม่พูดถึงราคานะแต่มันมีหูที่ มันมีแอปจากจากเอ่อจากเขาเรียกนะ จากแบรนด์ของเขาเลย ที่สามารถแต่งเสียงได้จากแบรนด์เลยนะจะดีนิดนึงถ้าเป็นแบบนั้นนะครับมันจะสามารถ แต่งที่แต่งได้ และสามารถฟังได้กับทุกแอปไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify จุ๊บหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่าผมอธิบายแบบนี้สำหรับผมนะครับ ก็ เป็นคนที่หาเพลงใส่มือถือไว้นะครับ ไม่ได้เสียตังค์ให้ YouTube Premium หรืออะไรเงี้ย เพราะว่าหรือผมไม่แน่ใจนะพวกแอปพวกนั้นมันจะมีตัวปรับต่างหากหรือเปล่านะครับแต่ว่า เนื่องจากผมอ่ะใช้ชีวิตแบบฟังเสียงเพลงอะไรเงี้ยผมก็สามารถ ใช้แอปนะครับ ซึ่ง แอปเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับอ่ะเอาออกก่อน แอปอะมันสามารถเอ่ แต่งเสียงเนี่ยผมจริงๆแอปแอปไหนก็ได้แหละผมผมเลือกอันนี้ปกติผมไม่ได้เลือกไงแต่ผมเอามาเพื่ออะไรเหรอผมรู้สึกว่าเบสมันบึมบึมแล้วมันน่ารำคาญ แล้วมันทำให้ผมเสียอรรถรสในการฟังเพลงอื่นๆผมก็เลย และส่วนใหญ่อย่างที่บอกนะผมมีเพลงอยู่ในเครื่องผมก็ไปเลือกแอปมาครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณา ไอ้ยังนี่แป๊บหนึ่งนะครับกลับไป เป็นแอปฟรีอ่ะ เออเฮ้ยแล้วทำไม มันเกิดช้ามาได้พอดี แป๊บหนึ่งนะครับผมขอลองดูก่อนนะครับ แอปผมมันแห้งพอดีนะครับอ่ะ โอเค คือจริงๆแล้วผมว่าคนเข้าใจนะครับพอมีในเครื่องอ่ะพอเราปรับแอปครับ
ฝืนมันไว้ ฉันก็ต้องถอยปล่อยเธอไป
เดี๋ยวผมจะโดนลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคโอเค เอ่อ อ่ะนะว่ากันทีหลังแล้วกันตรงนี้นะครับเอาเป็นว่ามันปรับด้วยแอปได้แล้วกันนะครับ นึกออกไหมครับมันปรับด้วยแอปได้แล้วก็ เอ่อ จะช่วยให้เราปรับดันเบสให้ต่ำลงนะครับ เพื่ออะไรล่ะครับเพื่อ ไม่ให้มันไปรบกวนเสียงตัวอื่นนะ แต่ถ้ามันอยู่ใน YouTube Premium อยู่ในจุ๊บอะไรเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีตัวปรับไหม แต่ดังนั้นแต่ว่าเราไม่พูดถึงหูยี่ห้ออื่นนะเราพูดถึงแต่ตัวนี้เพราะเราซื้อตัวนี้มาแล้วอะไรเงี้ยหรือเราอยากจะได้แบบเนี้ยได้ดีไซน์แบบเนี้ยนะเพราะว่าตัวหูมันนะครับอุ้ยโทษทีโทษทีหรือเอาออกให้ดูนะครับตัวหูมันอะ ดีไซน์ดีอยู่นะเออหรือเอาหูออกมาให้ดู นะครับ นี่ ก็ใส่สบายอยู่นะครับมันเป็น ear earbud นี่นะครับ แต่ว่าอธิบายไปนี่เวลาเราชาร์จนะครับไฟไฟไฟสีฟ้ามันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นไฟสองอันนะครับอ่าชาร์จเต็มมันก็จะดับหมดแต่ถ้าเราชาร์จกล่องนะครับเราเสียบมาเสร็จมันจะเป็นไฟสีแดงกระพริบ ฟังดีนะไฟสีแดงกระพริบและ เมื่อกล่องเต็มนั้นจะเป็นไฟสีแดงไม่กระพริบอ่ามีแค่นี้มันสลับกันอยู่อย่างนี้นะครับอ่า แล้ว ก็คือ ดังที่บอกครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาหูเอาให้ดูก่อนแล้วกัน อ่ะ มันก็ ดีไซน์ตัวหูมันโอเคแหละ แต่เราถ้าเราซื้อแล้วเราอยากได้ทรงแบบนี้แล้วเราอยากได้ประมาณนี้ราคาแบบนี้ด้วยนะครับก็ ต้องหาอุปกรณ์ช่วยก็คือแอปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามัน เป็นพรีเมียมเป็น music มันไม่ได้ช่วยได้นะมันจะต้องเป็นการปรับเพื่อให้เบสมันต่ำลง นะครับ นึกออกไหมอะไรก็ตามที่เราได้ฟังแล้วมันมีตัวปรับได้คือปรับได้หมดแหละนะครับสำหรับตัวนี้นะต้องหาทางแบบนั้น ซึ่งผมก็มีทางเพราะว่าผมมี เพลงต่างหากนะครับ แล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเฮ้ย หูฟังที่ดี มันคือ แบบไหนเหรอครับถ้าถามผม ความคิดส่วนตัวนะครับ หูฟังที่ดีมันคือ ราคามันไม่ใช่ปัญหา ราคามันจะถูกจะแพงเนี่ย มันไม่ใช่ส่วนสำคัญ แต่ส่วนสำคัญมันคือหนึ่งเอามันมันคือหนึ่งในส่วนนั้นหนึ่งราคาที่เราจ่ายได้โดยที่เราไม่รู้สึก ว่าเราจะ เดือดร้อนอะไรในการใช้จ่ายครั้งนี้นะครับ จะถูกจะแพงมันอีกเรื่องหนึ่ง สองใส่แล้วมันสบายหู สามเสียงดนตรีที่เราได้ยินมันพอใจกับสิ่งที่เรารู้สึกได้นะครับ หรือ และอ่าส่วน อ่าเขาเรียกอะไรนะ ความสามารถต่างๆ เช่นระยะห่าง เสียงไมค์ ทุกอย่างรวมๆกันครับ จนทำให้รู้สึกว่าเงินที่เราเสียไปแล้วเรารู้สึกว่า เออ โอเคแหละ คุ้มค่าอยู่ นั่นคือหูฟังที่ดีครับ ไม่ใช่ว่าราคาแพงแล้วมันจะเป็นหูฟังที่ดีนะ ราคาแพง แต่เรารู้สึกว่าโหมันแพงไปว่ะ มันก็ไม่ใช่หูฟังที่ดีครับ แต่สำหรับเออแพงแต่เราก็ไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน และ มันก็รวมไปถึง หูฟังที่ ถ้าเรารู้สึกว่า เออ ใส่แล้วไม่สบาย ถึงจะแพงมันก็ไม่โอเคนะ แต่ถ้าถูกแล้วใส่สบายแล้ว เสียงดนตรีที่เราได้กับฟังก์ชันที่ได้ เรารู้สึกโอเค นั่นคือหูฟังที่ดีครับ หูฟังที่ดีคือหูฟังที่สามารถตอบโจทย์ความรู้สึก กับสิ่งที่เราเป็นได้ นั่นคือหูฟังที่ดีนะครับ ผมขอย้ำแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้แหละว่า ยังไงนะครับ แต่ก็ลองดู หูฟังเนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ นะครับ แล้วก็ตัดสินใจดูเองแล้วกันว่าจะซื้อไม่ซื้อนะครับ ลองตัดสินใจกันดูนะครับผม โอเคนะครับผม